ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม PES สองพันยี่สิบ ครับผม เรามาทำภารกิจกัน เป็นภารกิจการยิงประตูนะครับ จะว่าไปแล้วนะครับ ความรักนะครับก็เหมือนกับฟุตบอลแหละครับ เพราะว่ายังไงก็เป็นได้แค่ตัวสำรองนะครับผม ถ้าตัวจริงไม่เจ็บก็ไม่มีทางขึ้นเป็นตัวจริงได้หรอกครับ ฝากไว้ให้คิดครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอจับคู่นะฮะ รู้สึกเหมือนว่าจะเจอแล้วนะฮะ จะเจอไหมครับ เจอแล้วครับผม เจอเป็นลิเวอร์พูลนะครับ แรงต่ำกว่า ห้าสิบ นะฮะ นี่ก็เป็นทีมของผมนะครับผม โอเคครับ รอฝั่งนู้นเขากดนะครับ เอาละครับ เริ่มนะครับ อืม ทีมผมเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับ จะได้เริ่มเคลียร์ก่อน ไปครับ เริ่มครับ ดูกันนะฮะว่าเราจะทำภารกิจยิงหนึ่งลูกได้ไหมนะครับผม โอ้แทงไปจังหวะนี้แรงเกินไป ชนไว้ โอ้โห แทง ไม่ดูเพื่อนเลยครับจังหวะนี้ เพื่อนยังไม่ได้ขยับเลยนะฮะ ไล่บอลก่อน เอาบอลคืนมา โอ้จังหวะนี้จะโดนยิงแต่ก็บล็อกไว้ได้ครับผม อืม ไม่ทันครับ ยังตั้งเกมไม่ได้นะฮะ อ้าว เรียบร้อยครับผม โดนไปแล้วหนึ่งประตูนะครับ เราไม่สนผลแพ้ชนะนะฮะ เราเอาแค่ยิงเขาได้หนึ่งลูกฮะ เราจะมีสูตรอยู่หนึ่งสูตรครับผม เปิดมาจังหวะนี้ โอ้โห สวยงามครับ ลากไปจังหวะนี้ เปิด ยิงครับ สวยงามครับ ตีเสมอได้ทันควันครับผม กดท่าไปหนึ่งทีครับ กอดอกแอ๊กๆไป เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าโดนใครเข้านะ อ้าว โอ้โห เข้าทางเขาอีกครับ ตัดไปก่อนครับจังหวะนี้ เพื่อนชี้แล้ว ส่งเลยครับ โอ้โห มาแบบนี้ โอ้โห แปรส่วนทางเรียบร้อยครับผม นำแบบสองประตูต่อหนึ่งครับ โดยคริสเตียโน โรนัลโด แอคไปหนึ่งที โดนแปรส่วนทางไปก็น่าจะเล่นยากเลยครับประตู อย่าให้เขาสวยครับ เดอะบอยตัดได้จังหวะนี้ เอ็มบัปเป้วิ่งแต่ไม่แทง แทงให้เมสซี่ โห หลุดมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ ประตูออกมา โอ้ ประตูออกมาไม่เจอบอลแบบนี้ครับ เปิดเข้าไปอีกทีครับ เรียบร้อยครับ สามประตูต่อหนึ่งครับผม เขาเรียกว่าปล่อยให้โดน ให้ ให้โดนนำก่อนแล้วค่อยเอาคืนครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะออกหนีเราไหมนะฮะ เรียบร้อย เดอะบอย อ้าว ยิงเดอะบอยตัดได้แล้วแต่ว่า ลามอสตัดได้ครับ ส่งให้เควินเดอะบอย ไปที่เมสซี่ เมสซี่ให้เทน เทน เทนช้าครับ อ่า แต่เขายังเคลียร์บอลไม่ดีมาเข้าทางเรา ส่งให้เทน เมสซี่ไม่ขยับ เมสซี่รอบอล ให้เมสซี่ แต่ให้เดอะบอย เดอะบอยให้ปาเป้ ปาเป้พลิกแล้วปั่นจังหวะนี้ โอ้โห หลุดกรอบครับผม เปิดเกมยาวนะฮะ ได้บอลมาครับ ปล่อยเขาเล่นจังหวะนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เอ้า แล้วเขาทำไม่ได้ครับผม ทิโบกุตัวเซฟไว้ได้อย่างสวยงามครับผม เป็นลูกเตะมุมนะครับ เคลียร์ครับ โอ้โห จักรยานอากาศเคลียร์นะครับ เป็นไง เขาได้ทุ่มนะฮะ แย่บอลได้ครับ เบกกี้ เบกกี้ว่าไง เบกกี้แทง โอ้ แทงไปเข้าทางปูโยนะฮะ สวยครับ โรนัลโด โรนัลโด โอ้โห ช้าครับ อ้าว เข้าบอลแต่ว่าได้อยู่ครับ ส่งมาครับ อ้าว น่าจะหมดครึ่งแรกแล้วครับ เปิดทิ้งนะครับ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ โอกาสการยิงเท่ากันครับผม แต่ว่าโอกาสการเป็นประตูมากกว่าครับ ครองบอลก็เยอะกว่า ครับมาดูที่ครึ่งสองต่อเลยฮะ รอเขากดครับผม นะครับ เป็นฝั่งลิเวอร์พูลได้เคลียร์นะครับ เตะเริ่มเกมครับผม จังหวะนี้เริ่มไล่บอลตั้งแต่ต้นเกม สวยครับ วางยาวๆ โอ้โห แต่ว่าติดบล็อกครับผม เอาบอลมาที่ เดอะบอย วิ่งสิครับ วิ่งสิครับ ไปให้เดอะบอยไป โอ้ เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ หลุดแบบนี้ ปั่นโค้งๆ โอ้โห ยังเซฟได้ กะว่านิ่มๆแล้ว ตัดบอลไว้ อย่าให้ไป อย่าให้ไป สวย ไปครับ สวนจังหวะนี้ ให้เดอะบอย เดอะบอยเห็นข้างล่าง แทง โอ้โห ไม่ทะลุครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวนะฮะ ให้ตัวสำรองเราได้มาลองดูประสบการณ์หน่อยนะฮะ เปลี่ยนไปบนเลยครับ คืน หยอดไปครับ ส่งต่อไป โอ้โห เข้า โอ้ย อย่าออก อื้อหือ ไม่ทันแล้วครับ เลี้ยงแรงไปนิดหนึ่งครับ จังหวะนี้ก็หยุดเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ เราจะดูที่สภาพความของความฟิตนะฮะ เปลี่ยนเป็นบูโน่ แรชฟอร์ด แล้วก็ อืม เอากอริสก้ามาแทนเดยองก็ได้ โอเค ถือว่าได้อยู่ครับ รอฝั่งนู้นพร้อมนะฮะ จาก สามหนึ่ง สกอร์จะเปลี่ยนเป็นต่างจากนี้ไหมฮะ มารอดูกันครับ โอ้แรชฟอร์ดมาถึงไล่บอลแล้วได้ด้วย แรชฟอร์ดทำไง แรชฟอร์ดแตะ โอ้โห ให้ปาเป้จังหวะนี้ โอ้ปาเป้ใจดี เรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อหนึ่งครับผม เริ่มต้นมาจากแรชฟอร์ดไปแย่งบอลมาได้นะครับ ให้ก็คือ นี่ส่งสวนมาครับ ถือว่าการเปลี่ยนตัวก็เป็นไปได้ดีนะครับ โอ้ บูโน่แทงให้แรดฟอร์ดจังหวะนี้ โอ้ แรดฟอร์ดจับลั่น ขึ้นไปเลสกาส่งให้เมสซี่ เมสซี่ให้ โอ้โห กะจะให้แรดฟอร์ด เอ้ย กะจะให้บูโน่ จะหลุดไหมครับ จังหวะนี้ สวยครับ แต่ไม่ได้ จิ้มเบาๆไป โอ้โห เอาบาเติมครับ จังหวะนี้ โอ้โห โยกไปที ไม่ ไม่ผ่านนะ อ๋อ ให้บอล ได้อยู่ครับ คืนครับ อ้าว คืนไปเข้าฝั่งตรงข้ามแล้ว เรียบร้อยไหม เขาจะทำได้ไหมครับ โอ้โห ตัวผมยังเซฟดีครับผม เป็นลูกเตะมุมครับ ใกล้จะหมดเวลาเต็มทีแล้ว เอ้า โดนใครเอาครับ อ๋อ ถือว่าสกัดดีครับ ไปโดนฝั่งตรงข้ามออกนะครับ เปิดไปครับ แต่จังหวะนี้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้โห รับติดมือเลยครับผม เอาบอลข้างหน้าไปครับ เมสซี่ ปาเป้ เอาบูโน่ โอ้ บูโน่พลิกจังหวะนี้สวย บูโน่ยังไง บูโน่โดนเสียบ แต่ยังเล่นได้ บูโน่คืนก่อน อ่า หมดเวลาครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มาเล่นทำภารกิจให้ดูครับผม ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ